รู้สึกจริงๆอ่ะกลัว อุ้ย คือภาพอ่ะคือภาพแบบ ไอซีอย่างนี้เลยแบบ เต็มไปหมดอะไรเงี้ยเพราะวันนั้นอ่ะเป็นงานวันเกิดของเอื้อแล้วก็แบบมันบอกว่าจะมาแล้วก็บอกมึงไปไม่ได้แล้วนะก็ถ่ายรูปส่งมาแล้วตกใจมากกว่าคิดว่ามึงอยู่โรงพยาบาลจริงๆแล้วนะมันก็เลยแบบร้องห่มร้องไห้ไงรู้ว่าเพื่อนเป็นแพนิคค่ะ ก็เรื่องนอนไม่หลับเนี่ยประจำ น่าจะหนักสุดแล้ว หยุดหายใจ หนึ่งสองสามมันไปได้แล้วไง เขาก็มาโพสต์แบบทุกคนจะหยุดประมาณ สิบแปด สิบเก้า ครั้งนี่แหละต่อตอนหนึ่งตอนหนึ่งหนึ่งชั่วโมง นางเป็นภาวะภาวะหยุดหายใจเราอะรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนทำงานหนักอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าแบบ คือภาพที่เราเห็นนะเราไม่ได้ศึกษาขนาดนั้นไงแต่พอเห็นปุ๊บแล้วแบบ อุ้ย คือภาพอะคือภาพแบบ ไอซีอย่างนี้เลยแบบ เต็มไปหมดอะไรเงี้ยเพราะวันนั้นอะเป็นงานวันเกิดของเอื้อ แล้วก็แบบมันบอกว่าจะมาแล้วก็บอกมึงไปไม่ได้แล้วนะก็ถ่ายรูปส่งมาแล้วก็ตกใจ
อ๋อแล้วจังหวะนั้นเห็นเพื่อนบอกว่าร้องห่มร้องไห้อะไร
ร้องไห้
ทำไมความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงเอาจริง
กลัวคือความรู้สึกจริงๆอะ กลัวแต่วันนั้นก็แบบดื่มแหละแต่ว่ามันมันเป็นความรู้สึกว่าแบบว่าเราตกใจมากกว่าแล้วก็แบบว่าเราอะเตือนมันทุกครั้งบอกมึงนอนพักผ่อนนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมัน จะทำประมาณสี่ล้านกับธุรกิจอะเห็นมาสร้างบ้านด้วยนู่นนั่นแล้ว ทุกครั้งที่ที่มีคอนเสิร์ตบางทีกลับถึงบ้านตีสามตีสี่ หกโมงเช้าเนี่ยต้องไปลงเสาเข็มบ้านเสาเอกเสานู่นมันก็ทำเองหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเราก็พูดกับมันทุกครั้งเลยเวลาคุยกันบอกมึงดูแลตัวเองจนมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยกลัวมันจะทรุด
จริงๆก่อนหน้านั้นเขามีภาวะนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมครับ
เราเคยรู้ไหม
ครับรู้ว่าเพื่อนเป็นแพนิคค่ะแล้วก็เรื่องนอนไม่หลับเนี่ยประจำเย็นลงเยลลี่กินหลับเนี่ยจะกินไม่หลับ
อืม
อย่างบางทีแบบเรากินยาสองเม็ดอะยาเอายา ยาแก้ปวดเนี่ยเราหลับสบาย เยลลี่สี่เม็ดเอาอีนี่ไม่ได้ อืมใช่เอาไม่ลง
แสดงว่าวันนั้นคืออาการหนักสุด
น่าจะหนักสุดแล้วชอบไปคนเดียวไปแบบไม่บอกใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยกังวลใช่ไหม
ใช่ก็เลยกังวล
แบบว่าอายอะไรไปคนเดียว
ใช่
อืมแล้วพอหลังจากนั้นเราได้อัปเดตอาการเพื่อนเขามาว่า
ก็คุยก็ด่ากันตลอดว่าก็ด่าว่าแบบมึงนอนบางทีมันทักมาดึกๆอะไรเงี้ยบอกนอนไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเมาอะไรเงี้ย
จริงๆเราพอเห็นแบบว่าเห็นเพื่อนเป็นอย่างเงี้ยแบบเราแบบมีความรู้สึกแบบกังวลตัวเราเองบ้างไหมแบบเพราะตัวเราเองก็ทำงานเยอะเหมือนกัน
อืมคือคือเราก็จะมีเวลาแต่ว่า ตัวเราก็กังวลเหมือนกันแต่ไม่ได้ถึงขั้นนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้เป็นแบบว่า อันนั้นมันเป็นจ้ามันมันเครียดสะสมด้วยอะไรค่ะมันหนักเลย
เขาก็เป็นคนดื้อ
ดื้อสุดๆค่ะ ดื้อกว่าลิงลพบุรีค่ะ
มันมันถึงขั้นคิดไหมว่าเฮ้ยมันจะรอดไหมอะไรเออ
ณเวลาเออนะตอนที่ส่งรูปมาเรากลัวเพื่อนเราจะ
เฮ้ยมันมันไอซียูไปแล้ว
ไม่ตื่น ถึงขั้น
คือภาพอะไม่คิดว่าไปตรวจคิดว่ามึงอยู่โรงพยาบาลจริงๆแล้วนะมันก็เลยแบบร้องห่มร้องไห้ไงเพราะว่าก็แบบเข้าโรงพยาบาลก็ไม่บอกจะไปเยี่ยมก็ไม่ต้องเดี๋ยวออกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเวนั้นมากกว่า
ด้วยด้วยชื่อด้วยไหมคะว่าแบบว่าเป็นภาวะหยุดหายใจมันเลยแบบ
หยุดหายใจคือคนที่เป็นภาวะหยุดหายใจเนี่ยหนึ่งสองสามมันตายได้แล้วไงที่ที่เราที่เราที่เราคิดไปเอง
ทำให้น่ากังวล
เขาก็มาโพสต์แบบทุกคนจะหยุดประมาณสิบแปด สิบเก้าครั้งนี่แหละ ต่อตอนหนึ่งตอนหนึ่งหนึ่งชั่วโมง เราบางทีเรากั้นหายใจแป๊บนึงเรายังรู้สึกอึดอัดเลยแล้วเราพอเราอ่านปุ๊บอีจ้าสิบเก้าแล้วก็แบบ แฟนคลับมาหนูหายไปสี่ร้อยครั้งหนูหายไปร้อยกว่าบอกเออมึงสบายแล้วมึงไม่ต้องห่วงแล้วเลย
หลังจากที่พอจาโพสเราได้ไปศึกษาไหมว่าโรคนี้เอ้ยมันเป็นยังไงอะไร
ค่ะถามจากจ๊ะมากกว่าแล้วมันอธิบาย
แล้วจริงๆหลังจากนี้ไปคุณจ๊ะเขามีวิธีการดูแลตัวเองไงเพื่อไม่ให้เกิดภาวะนี้อีก
ก็ใส่เครื่องเลยตอนนี้เขานอนเป็นปลาช็อกเกอร์เลยอยู่บ้าน ค่ะ
เรื่องการรับงานมันมีผลกับการที่แบบว่าต้องมีเนี้ยเยอะเลย
จะไม่ค่อยกินนะคะจริงๆแล้วเอ็มเอ็มพูดตรงนี้เลยบอกว่า เอ็มว่าตัดประเด็นเรื่องดื่มออกไปก่อน ก่อนเลยเพราะว่าคนดื่มทุกวันไม่เป็นไรก็มีแต่ของจ๊ะเนี่ยทำงานหนักจริงๆทุกคนต้องเห็นวันหนึ่งโอ้โหหลายงานมากที่ไม่ได้โพสต์ด้วยแล้วก็มีงานกลางวันธุรกิจส่วนตัวอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยว่าน่าจะเป็นเรื่องความเครียดแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอ
แสดงว่าวันนี้ก็เช็คเพื่อนตลอดเวลาว่าแบบโอเคไหม
เช็คค่ะเมื่อกี้ก็เพิ่งจะวางสายกันไปค่ะ
แล้วแล้วเครื่องที่เขาใส่เขาใส่ไปตลอดแค่ไหน
ใส่นอนค่ะใส่นอนเอ็มก็ไม่รู้ว่า จะดีขึ้นแต่ว่าใช้ใส่แล้วก็ช่วยนะเพราะคือสมมติว่านางไปทำมาแล้วเนี่ยแล้วก็เล่าให้เราฟังแล้วก็กำชับว่ามึงต้องทำนะเยมเพราะว่า มันดีนะมึงสมมติว่านี่เดินมาแบบฉันนอนไม่หลับเลยเครื่องนี้ตอนนี้ทาง Workpoint น่าจะใส่เครื่องประมาณ แปดหมื่น กว่าคนอีจ๊ะแนะนำหมดเลยทุกคนเป็นเซลล์ ใช่หลับลึกแล้วตื่นมาเขาก็บอกเขาสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
เรามีแผน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ